นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว ปืน Smith and Wesson นะฮะ อันนี้เป็นปืนลูกโม่นะครับ ลูกโม่ 686-6 นะครับแกะกล่องเลยครับ เพิ่งออกมาจากร้านเมื่อสักครู่นี้ครับตอนนี้อยู่สนามยิงปืนบางบัวทอง ร้านปืนอะไรนะ
ชัยรัตนา
ชัยรัตนาครับร้านนี้บริการดีครับ นะครับมีปืนให้เลือกเยอะ อันนี้เป็นปืนสวัสดิการ นะครับอันนี้เป็นปืนสวัสดิการ โอเค อันนี้ถือนี่ดีกว่า เดี๋ยวผมเอากล้องตัวนู้นนะ เริ่ม ยังไม่เริ่มชินไกระบบอุบไกนะ ระบบอุบไก นะมาเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บพวดเลยแล้วก่อนต้องอุบปึ๊บ ยังไม่ชิน เมื่อก่อนผมเนี่ยจะอุบไกปึ๊บ เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันต้อง มันแข็งแข็งเลื่อนๆอยู่ยังไม่ชินปกติเมื่อก่อนเนี่ยดึงปึ๊บ อุบ ปึ๊บ อุบ ก่อนมีใช้เทคนิคใช้นิ้วตัวนี้ดันหน่อย ดันปึ๊บ ยังไม่ค่อยชินเนี่ย เนี่ยเริ่มแล้วใกล้แล้วต้องไปซ้อมครับ ซ้อมจนเข็มหัก เนี่ยเขาเรียกอุบไกปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นะ หกนัดนะ เอาเพจแล้วกัน ไม่ต้องอุบอะอุบแล้วพวด เดี๋ยวเดินไกลนี่พวดเลย พวดเลย ตอนลากไกลมาปุ๊บ พวดเลยมันพวดเรียกพวด พวด ผมอยากหดไว้ แล้วสับ ได้หมด ยังไม่ค่อยชิน แต่ไกลลื่นดี ไกลมันลื่น เอาลอง ลองลอง ผมต้องหลับตามองไม่เห็น เดียวนะ ไม่ได้ single double เนี่ยมันจะพอ double มันออกแรงเยอะเมื่อกี้มันแตะ มันเก่งด้วย เนี่ยโดนพวดเลยพวดมองไม่เห็น ปวดกระตุก
การยิงห้า
นะครับก็ให้ สารวัตรโหน่งลองเดินไกลดูก่อนก็ได้ลองดูว่าความไหลลื่น ปืนมันหนักไม่ค่อย
พวดไปเลย
พวดเลยไงก็บอกว่าพวดเลย ถ้าเล็งแล้วเดินเลย เนี่ย เล็งแล้วเดินเลย นะ
โอเค เหมือนกระตุกไก่ นัดเดียว
ลองดู
สองนัดเดียว
ไป
หมุนทั้ง นัดแรกขอ ซิงเกิล
นะล็อกให้ดีโอเค เดี๋ยว นี่นัดสองครับพอศูนย์เข้าปุ๊บพรวดเลยโดน เห็นป่ะแต่ถ้าไปเล็งแล้วเดินไกลช้าๆนะ หลุด
นัดสองเข้าถูกไหม
ใช่แล้วพอศูนย์ตรงปุ๊บนิ้วเดินพรวดเลย
นัดแรกไม่เข้า
ยิงไวดีผมบอกยิงไวดี
อ๋อ ไม่เหมือน687ที่ว่ามันมี เหมือนมันจะ กึดหนึ่งก่อน มันจะตึง
ใช่
อันนี้ไม่มีตึงนี่ปืดเลย
ลื่นเลื่อนแบบไหลลื่นเลย